ด้วยความมุ่งมั่นที่จะตอบแทนสังคมของบริษัท ซี พี All จำกัดมหาชน ด้วยการส่งเสริมการอ่านมาอย่างต่อเนื่องหลากหลายกิจกรรม ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักเรียนในระบบโรงเรียน และเยาวชนนอกระบบโรงเรียน เช่น ค่ายรักการอ่าน แรลลี่ครอบครัวรักการอ่าน ค่ายทักษะชีวิตสืบสานศิลปะวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการอ่านรักการเรียนรู้ ด้วยภาวะการอ่านของคนไทยที่ยังค่อนข้างน่าวิตก จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีและสารสนเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พบว่า คนไทยที่มีอายุตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป มีจำนวน ห้าสิบเก้า ล้านคน มีผู้ที่อ่านหนังสือที่เป็นนักเรียนประมาณร้อยละ หกสิบเก้า ส่วนใหญ่จะอ่านประเภทข่าวสารบ้านเมือง ซึ่งมีมากถึงร้อยละ เจ็ดสิบสาม นอกจากนั้นจะอ่านหนังสือการ์ตูนและหนังสือบันเทิงต่างๆ และเมื่อดูถึงสถิติเวลาการอ่านหนังสือเฉลี่ยของคนไทย ใช้เวลาวันละ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที สาเหตุของการไม่อ่านหนังสือเนื่องจากอ่านหนังสือไม่ออก ชอบดูรายการโทรทัศน์ และไม่มีเวลาอ่าน ซึ่งมีถึง สิบแปด ล้านคน หากยังปล่อยให้สถานการณ์การอ่านของคนไทยเป็นอย่างปัจจุบัน จะส่งผลต่อความก้าวทันต่อสังคมโลก เพราะการอ่านเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่จะพัฒนาตน พัฒนางานให้ก้าวหน้าต่อไป การส่งเสริมการรักการอ่าน นอกจากจะมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายเด็กวัยเรียน กลุ่มประชาชนนอกระบบโรงเรียน โดยเฉพาะผู้ที่พ้นวัยเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับและไม่มีโอกาสศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น ต้องทำมาหากินและอาศัยอยู่ในชุมชน หากละเลยการอ่าน ก็จะยิ่งขาดโอกาสในการเรียนรู้ในมิติอื่นๆด้วย ด้วยความตระหนักของบริษัท ซี พี อ จำกัดมหาชน จึงได้ร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดลำปาง และศูนย์กศน.อำเภอในจังหวัดลำปาง ดำเนินงานตามโครงการชุมชนรักการอ่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชน ตระหนักและเห็นความสำคัญของการอ่านมากขึ้น ด้วยการมีส่วนร่วมขององค์กรในชุมชนและภูมิปัญญาของท้องถิ่น ทั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและกลุ่มต่างๆในชุมชน เพื่อสรรสร้างกิจกรรมการอ่านที่สอดคล้องและตรงกับสภาพของแต่ละชุมชน ช่วงหนึ่งปีที่ดำเนินงานมา มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลาย เป็นสีสันที่น่าสนใจเช่น กิจกรรมหนึ่งครัวเรือนหนึ่งป้ายของชุมชนบ้านแม่อ่างนอก ตำบลบ้านแลง อำเภอเมืองลำปาง ที่คนในชุมชนร่วมกันคิดคำคม คติคำสอน สุภาษิต และคำพังเพย เพื่อนำไปติดไว้ในที่ที่คนทั่วไปอ่านได้ กิจกรรมสมุนไพรพูดได้ กิจกรรมที่อ่านหนังสือของเรา กิจกรรมถุงหนังสือเคลื่อนที่ ซึ่งใช้ชื่อว่า มาด้วยกัน ไปด้วยกัน ซึ่งในถุงนี้มีทั้งหนังสือและอุปกรณ์เครื่องเขียนที่พร้อมไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และที่สำคัญ ชุมชนบ้านแม่อ่างนอก ยังเปิดประตูสู่การอ่าน ซึ่งเป็นต้นแบบของชุมชนรักการอ่านอีกด้วย การกระตุ้นให้เกิดการอ่านในครอบครัวด้วยกิจกรรม ครอบครัวรักการอ่านของกศนแม่ทะ ที่มุ่งให้คนในครอบครัวรักการอ่าน โดยการให้พี่อ่านให้น้องฟัง โดยมีอาสาสมัครนำหนังสือที่ครอบครัวที่เป็นสมาชิกในโครงการเวียนหนังสือใหม่ๆไปให้อ่านอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้น ยังมีแหล่งอ่านหนังสือที่เรียกว่าศาลาการเรียนรู้ นอกจากมีมุมหนังสือให้อ่านแล้ว ยังเป็นสถานที่ฝึกอาชีพของคนในชุมชนอีกด้วย ส่วนกศนกคาร่วมกับวัด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยการใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ จัดคาราวานส่งเสริมชุมชนรักการอ่าน จัดแรลลี่ความรู้ และการจัดทำสื่ออนุรักษ์ภาษาถิ่นและหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนา อีกหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่ไม่ละเลยแม้กระทั่งสถานที่รอรถเมล์ด้วยโครงการ Bus Start and Learning ซึ่งมีทั้งมุมหนังสือและบอร์ดให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในชุมชน ความสำเร็จของโครงการชุมชนรักการอ่าน คงไม่ใช่เพราะมีกิจกรรมที่หลากหลาย แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ที่เห็นความสำคัญของการอ่าน ทั้งเสียสละสถานที่ให้จัดกิจกรรม เวลาในการส่งเสริมกิจกรรม และร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง หากผู้ใหญ่ทำให้เด็กดู ให้เห็นว่าตนเองรักการอ่าน ลูกหลานคงซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นอยู่ในใจ และร่วมปฏิบัติอย่างเหมาะสมตามที่ผู้ใหญ่ปฏิบัติให้เห็นอย่างแน่นอน ด้วยกิจกรรมเล็กๆ ที่คนแต่ละชุมชนสร้างสรรค์มานั้น เขาได้สะท้อนความรู้สึกไว้ดังนี้
หลายอยู่ ประโยชน์มีเยอะเลย คนที่แบบแบบว่า ไม่ว่าจะไปไหนกะ คนติดตายติดหยังอ่านมาได้เลยอะเชื่อมาเห็นหนังสือปุ๊บอ่านเอาเขียนได้ก็ดีใจนะคนเฒ่านะ ดีใจต้องตั้งใจอ่านให้ได้หนักกว่านี้ เขียนให้ได้เพิ่มหนักกว่านี้ เพราะว่าการเรียนเนี่ยความรู้เนี่ย คือดีที่สุด คนที่เรียนรู้นี่นะเขียนได้อ่านได้เนี่ยคือว่าคนคนฉลาดคนหนึ่งเนาะ
ชุมชนรักการอ่านในหมู่บ้าน ได้ให้เจ้าบ้านและละอ่อนได้มาศึกษาเรียนรู้กับ ในด้านการอ่าน ร่วมกันใน ศูนย์ของเขานะครับ อย่างที่ ตามในศูนย์นะครับ ก็จะมี ชื่ออะไรอย่างต่างๆความคิดความอ่านอะไรอย่างต่างๆที่ ได้เจ้าบ้าน จะได้อ่านจะได้นี่จะได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ในด้านการอ่านครับ
ที่ได้การอ่านเขาก็ทำให้เขาบ่ลืมหนังสือ นะคะถ้าเขาบ่ฮู้เลยเขาบ่อู้บ่คุยบ่อ่านเขาจะลืมคำสะกดนะเจ้า ลืมอักขระไปเนาะ อย่างคำโบราณเปิ้นว่าของกินมันเหมือนนักอ่านของกินถ้าเขาบ่กินมันก็จะเน่าถ้าเขาบ่เล่ามันก็จะลืมนี่นะเจ้า
อย่างไรก็ตาม ความต่อเนื่องของกิจกรรมที่ต้องเร่งปลูกฝังคนไทยให้รักการอ่าน คงไม่เฉพาะหน้าที่ของสถานศึกษาแต่เพียงฝ่ายเดียว หากแต่ทุกภาคส่วนของสังคม ร่วมด้วยช่วยกัน จะสามารถทำความฝันของคนไทยให้เป็นนักอ่านได้อย่างแน่นอน สำนักงานกศน.ขอขอบคุณคณะผู้บริหารบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ที่ให้การสนับสนุนโครงการชุมชนรักการอ่าน ที่ให้โอกาสแก่ประชาชนในชุมชนอย่างต่อเนื่องตลอดมา